เรามาดูสถานการณ์พรีเมียร์ลีกในช่วงท้ายปีกันหน่อยค่ะว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้นะคะก็เดินทางมาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่าบางทีมก็ลงเตะในเกม week ที่ สิบเก้า ไปแล้วนะคะ รวมถึงหงส์แดงลิเวอร์พูลก็เตะไปแล้วแต่เป็นแมตช์ที่ สิบแปด เนื่องจากว่า หนึ่ง แมตช์ถูกเลื่อนไปนะคะลิเวอร์พูลค่ะจ่าฝูงนะคะ ในเวลานี้หลังจากที่เอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะ พวกเขาก็ยังคงเป็นจ่าฝูงที่เรียกได้ว่าไม่สามารถมีทีมไหนมาแซงพวกเขาได้ เนื่องจากว่ามีแต้มห่างรองจ่าฝูงถึง แปด แต้มด้วยกันนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าในเกม week นี้นะคะ มีทีมจ่าฝูงเนี่ย ไอพีทีมรองจ่าฝูงเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เมื่อเกม week ที่แล้วค่ะ อาร์เซนอลเป็นรองจ่าฝูง แต่ตอนนี้นะคะ ถูกทางด้านของ Nottingham Forest ค่ะ ที่ร้อนแรงมากชนะมา ห้า เกมติดต่อกันนะคะ พวกเขาก็ขยับขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงแทนนะคะ ซึ่งมีแต้มอยู่ สามสิบเจ็ด แต้มค่ะ ตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงอยู่ แปด แต้ม ซึ่งตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าทางด้านของอาร์เซนอลค่ะ หมดสิทธิ์ที่จะแซง Nottingham Forest นะคะ เนื่องจากว่าพวกเขาค่ะ แมตช์ต่อไปจะลงเตะหลังจากปีใหม่นะคะ ทำให้ตารางในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ อันดับหนึ่งได้แก่หงส์แดงลิเวอร์พูล อันดับสองได้แก่ Nottingham Forest อันดับสามค่ะ ได้แก่เชลซี แต่เชลซีต้องบอกว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขานะคะ เพราะว่าอยู่ๆค่ะ ดันไปแพ้ สอง เกมล่าสุดนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า สาม เกมหลังสุดของพวกเขาเนี่ยสถานการณ์ไม่ดีเลยนะคะ ก็คือเสมอ หนึ่ง แพ้ถึง สอง ทำให้เชลซีค่ะ จากตอนแรกที่หายใจลดต้นคอแบบลิเวอร์พูลนี่เหงื่อตกนะ หล่นไปอยู่อันดับที่ สี่ ของตารางค่ะ ส่วนอันดับที่ ห้า นะคะ แม้ว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ week ที่แล้วนะคะ เกม week ที่แล้วอยู่อันดับที่ ห้า นะ แล้วเกม week นี้พวกเขาก็ชนะ แต่ไม่สามารถที่จะรั้งอันดับที่ ห้า ของตารางได้นะคะ พวกเขาหล่นไปอยู่อันดับที่ หก หลังจากที่ทางด้านของนิวคาสเซิลค่ะ สามารถบุกมาไล่หนูได้ที่โอลด์แทฟฟอร์ด ด้วยการเอาชนะเจ้าบ้านนะคะ ไปถึง สอง ประตูต่อศูนย์ โดยประตูค่ะมาจากอิซักนะคะ คนดีคนเดิมและอีกหนึ่งประตูมาจากโจลินตันค่ะ ซึ่งต้องบอกว่านี่คือสถานการณ์ที่ย่ำแย่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ย่ำแย่จนถึงขั้นว่ากุนซือทีมอย่างรูเบนอโมริมค่ะ ยอมรับเลยว่าตอนนี้สถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะอยู่เพื่อหนีตกชั้นก็ได้นะคะ เป็นสถานการณ์ที่กำลังลุ้นการหนีตกชั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับที่สี่ของ สิบสี่ ของตารางนะคะ มีแต้มที่ห่างจากโซนตกชั้นไม่ได้มากนักนะคะ นอกจากนี้ค่ะ รูเบน อโมริมนะคะ ยังได้บอกอีกด้วยนะคะว่าเขาเองก็ไม่อยากที่จะมาที่นี่มาเพื่อจะต้องหาข้อแก้ตัวใดๆ แต่ต้องยอมรับค่ะว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยบางทีปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะต้องการความตื่นเต้นท้าทายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็เลยเป็นสถานการณ์ที่เขายอมรับว่า เออมันก็อยู่สู้เพื่อหนีตกชั้นนั่นเองนะคะสำหรับสถานการณ์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะก็มารอดูนะคะว่าสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะทีนี้ค่ะเราก็มาอัปเดตในเรื่องของการต่อสัญญาของเทรนต์กันหน่อยซึ่งต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะฝั่งสเปนกับฝั่งอังกฤษนะคะก็มาดูว่าใครจะแม่นกว่ากันเนื่องจากว่าฝั่งสเปนเนี่ยก่อนหน้านี้นะคะตีข่าวออกมาว่าทางด้านของเทรนต์อ่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยบรรลุข้อตกลงหรือตกลงที่จะไปร่วมทัพกับเรอัลมาดริดแล้วบางข่าวก็บอกว่าอ่ะพร้อมที่จะย้ายแบบ free agent บางข่าวก็บอกว่าเอ่ออาจจะย้ายในช่วงซัมเมอร์แต่ไม่ถึงขั้นแบบ free agent อะไรแบบนี้นะคะแต่ฝั่งอังกฤษเนี่ยก็ตีข่าวสวนเลยนะคะบอกว่าข่าวที่บอกว่ามีการบรรลุข้อตกลงกันนั้นไม่ได้เป็นเรื่องจริงทางด้านของเทรนต์แล้วก็เรอัลมาดริดยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรใดๆเลยก็เลยยังไม่ได้มีการบรรลุข้อตกลงใดๆนะคะซึ่งต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลก็ยังคงเดินหน้าพูดคุยกับนักเตะแต่ในเกมล่าสุดค่ะเชื่อว่านักข่าวก็รอที่จะถามถึงสถานการณ์ของเทรนต์ของโมของฟานไดนะคะซึ่งทางด้านของซาร่าเนี่ยก็บอกว่าสถานการณ์การต่อสัญญาของเขาเนี่ยมันยังแบบ far away แบบยังห่างไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ทางด้านของนักนักข่าวถามก็คือมุ่งแหละไปที่ประเด็นของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เพราะว่าในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยประเด็นของเทรนต์เนี่ยก็คือแรงที่สุดในบรรดาของสามคนนี้นะคะก็จ้องถามทางด้านของอาร์เนอร์สล็อตทุกครั้งที่มีโอกาสแล้วก็หลังจากจบเกมกับทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคะก็มีการถามอีกหนึ่งครั้งนะคะก็ทางด้านของอาร์เนอร์ก็ยังตอบเหมือนเดิมนะคะว่าสถานการณ์นี้คือไม่ได้มีอะไรนะคะก็ถ้าแบบดีใจอะ feel แบบปล่อยให้เขาพูดไปเถอะหรือแบบอะไรสักอย่าง something ทำท่าแบบนี้นะคะที่เทรนต์ยิงประตูให้กับทีมก็ทางด้านของอาร์เนอร์สล็อตก็บอกว่านั่นอาจจะเป็นสิ่งที่จะบอกคุณได้แล้วประมาณหนึ่งเออมันก็เพียงพอที่แล้วเออที่จะบอกอะไรเพียงพอกับคุณแล้วอะไรอย่างนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าการที่อาร์เนอร์สล็อตตอบแบบนั้นเป็นการปั่นหรืออะไรอย่างไร
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปดแปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
เรามาดูสถานการณ์ลุ้นบ้องหรรษากันหน่อยค่ะว่าตอนนี้ผู้จัดการทีมของทีมไหนบ้างที่มีโอกาสจะได้บ้องหรรษาประจำเดือนนะคะคนแรกเลยเนี่ยค่ะอาร์เนอร์สล็อตคนที่สองค่ะคือนูโน่จากนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับสามค่ะกุนซือของอาร์เซนอลอันดับที่สี่กุนซือของเชลซีแน่นอนค่ะว่าในบรรดา top four นี้นะคะสี่ทีมนี้มีผลงานดีแต่จะบอกว่าคนที่มีผลงานดีที่เรียกได้ว่าไม่แพ้ไม่เสมอในห้าเกมหลังสุดในเดือนนี้เลยนะคะคือทางด้านของนูโน่จาก Nottingham Forest นะคะก็ไม่รู้ว่านูโน่จะได้อันนี้ไปครองหรือเปล่านะคะแต่ต้องบอกว่านูโน่เองนะคะเคยได้บ้องหรรษาไปครองแล้วหนึ่งครั้งนะคะในเดือนตุลาคมที่เพิ่งผ่านพ้นมานะคะแล้วก็ต่อมานะคะทางด้านของนูโน่เนี่ยหลังจากที่ได้บ้องหรรษานะคะก็แพ้นะคะแล้วก็ เกมแรกเนี่ยแพ้กับนิวคาสเซิลต่อมาก็แพ้ให้กับทางด้านของอาร์เซนอลนะคะเรียกได้ว่าบ้องหรรษานี้นะหลายคนอาจจะไม่อยากได้เพราะว่าได้ทีไรมันหรรษาทุกทีหรรษาที่แปลว่าผลงานทีมมันตลกโปกฮาที่แบบจากผลงานดีๆอยู่ๆก็อาจจะมาแพ้เสมออะไรอย่างเงี้ยนะคะลิเวอร์พูลเองก็เคยเจอสถานการณ์นี้นะคะก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่อยากได้นะก็อ่ะวนเวียนกันไปสลับกันไปแล้วกันเนาะและนี่ก็คือข่าวสารที่นำมาฝากทุกคนในวันนี้ค่ะ